กรรมการของเราครับพี่
คนแรกครับคุณชมพู่สุทธิพงศ์วัฒนาจักร เสื้อนี่ซื้อที่ไหนครับเนี่ยเสื้อนี่ซื้อที่ไหนครับเนี่ย
ไม่ทราบครับภรรยาซื้อให้ครับ
โอ้โห
ไม่ใส่ไม่ได้กลับบ้านโดนตบ
นี่โอ้ คุณบุ๋มดูฮะคุณบุ๋มดูเหรอ
โอ้ยดุมากครับพี่ผมกลัวกลัว
จริงป่ะฮะ
หงอเลย
อย่าเลยเมียคุณเดินมาเงี้ย เวลามาถ่ายทอดสดเนี่ยเมียเขาจะมาด้วยไง ทำไมไม่อยู่บ้านกลัวผี
เมียเขามาจะกินลูกชิ้นยังไม่กล้าแกะเอาพลาสติกออกจากที่กั้นเลยอะที่ห่อไว้อะ
เกรงใจเป็นคนขี้เกรงใจ
ใช่ป่ะเป็นคนเกรงใจ
แต่พอมีคนแกะปั๊บ
ของจังหวัดนี่ไง
ผมว่าสูสี
สูสีนะ
เพราะว่ามาถึงรอบนี้แล้วเก่งทุกทีม
เก่งทุกทีมเก่งทุกทีม
ครับก็อวยพรให้มีขวัญและกำลังใจและมีสมาธิที่ดีทั้งสองทีมครับ
ครับ โอเค
ทำให้เต็มที่ครับอย่าลืมนะฮะเรามีหนึ่งโอกาสโอกาสเดียวใส่อย่างเต็มๆนะครับอย่าชะล่าใจ
ครับ
ทั้งชลบุรีแล้วก็จันทบุรีใกล้จะไปหยิบเงินล้านแล้วใกล้และไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วพี่ตาขอเน้นไปที่ไม้สุดท้ายได้ไหมคะเลือกเพลงเนี่ยสำคัญที่สุดเลยพี่ฝากลูกตาลกับโยเกิร์ตไว้ด้วยนะ
ไม่ทันแล้วเขาเลือกมาแล้วสิวันนี้ ตายแล้วเราต้องกลับไปเลือกใหม่เลยเขาเลือกมาแล้ว
อ๋อถ้าเลือกไปแล้ว สิ่งที่เราจะทำได้คือ inner ลูก inner เราต้องสถิตอยู่ในเพลง
เด็กชายคนนั้นมี inner เด็กหญิงคนนี้ดูซึมเศร้าเพราะเธอและเขามี inner
ทินเนอร์ทินเนอร์
แยกให้ถูกนะครับ